ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนแล้วก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะปอก็จะมาเริ่มด้วยตัว primer เหมือนเดิมนะคะมาทาทั่วหน้าเลยเนาะ ตอนนี้แบบผิวปอแบบ แบบแย่มากเอาอย่างคือแบบทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรืออาจจะเพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนด้วยตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะที่นี่แต่คือที่ไทยเริ่มเข้าหน้าร้อนใช่ไหมที่นี่เริ่มหนาวมากขึ้นเนาะแปลกสลับกันเลยซะงั้น แล้วอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นด้วยหน้าปอก็เลยแบบสิวขึ้นเยอะนิดนึงแล้วก็ มีความแห้งขึ้นมานิดนึงนะคะลุคนี้ก็จะเป็นลุคแบบการแต่งหน้า summer หน้าร้อนสดใสนะคะแล้วแบบแต่งแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วปอก็จะมาลง foundation นะคะของทุกอย่างที่ปอใช้ในวันนี้จะลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะใช้นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องเยอะมาก ตัวปอยังเข้มกว่าหน้าขึ้นเยอะเลยว่าปอรู้ไหมอาจจะเพราะปอทาครีมกันแดดที่หน้าแต่คือแบบปอไม่ได้ fake tan หรืออะไรเลยนะแต่แค่ออกแดดเฉยๆแต่หน้าปอขาวกว่าตลอดเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีหรอกแต่ถ้าเกิดไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าหน้าวอกแปลกๆนะ แต่ปอไม่ค่อยอยากให้หน้าโดนแดดเท่าไหร่หน้าโดนแดดไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ามันจะแบบเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแก่เร็วอะไรเงี้ยนะคือหน้าขาวไว้ดีแล้ว แต่คือพอปอลง foundation แล้วหน้าปอก็จะ match กับตัวขึ้นมามากขึ้นเนาะ step เดิมนะคะ foundation เสร็จก็ต้อง conceal ใต้ตาแล้วก็ conceal สิวเนาะ แล้วก็จะมาครีม contour หน้านี่นะคะด้วยตัวนี้เนาะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะปอก็จะมาลงครีม blush นะคะเรากำลังแต่งหน้าให้เข้ากับลุค summer อะไรอย่างเงี้ยปอก็อยากจะแต่งให้ออกมาแบบว่าสดใสมีสีสันนิดนึงเนาะ วันนี้ปอจะใช้ตัวนี้นะคะคือ Merra Lux Velvet Cheek and Lipstick นะคะ ก็คือเหมือน Lipstick ปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่คือสามารถใช้ได้ทั้งกับตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะคะ วันนี้ปอใช้สีเบอร์หนึ่งนะคะ เอามาทาลงเป็นครีม blush เนาะ เพราะสีนี้ปอว่าดูแบบสี coral สีสวยดีค่ะ น่าจะเหมาะสำหรับ summer เนาะ ปอก็จะแตะลงไปที่แก้มเลยนะคะ อย่างนี้ <laughs> แล้วเอาฟองน้ำ blend ออกนะ ปอจะทาเลยเข้ามาตรงหัวแก้มนิดนึงนะคะ จะดูแบบ cute ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสดใสอ่ะหรือเพื่อนๆคนไหนถนัดลงกับนิ้วมือก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาลงที่แก้มอย่างงี้เนาะ ใช้ได้หลายแบบนะคะดูแบบสดใสขึ้นมาเลยนี่ขนาดตื่นนอนเจ็ดโมงเช้านะคะตอนแรกคือโทรมมากพอลงแป้งลงรองพื้นแล้วก็ลงแก้มขึ้นมานี่ดูแบบ แล้วปอก็จะมาลงแป้งทั่วหน้าเลยค่ะเป็นการเซตตัวครีมที่เราทำไว้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเป็นคนหน้าไม่มันก็ข้าม step นี้ไปก็ได้นะคะไม่ต้องลงแป้งแต่ปอว่า summer เมืองไทยหรือฤดูร้อนเมืองไทยน่าจะต้องลงแป้งอยู่เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเยิ้มได้นะคะนะแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เขียนปกติเลย โอเคแล้วก็เขียนคิ้วกันมาเสร็จแล้วนะคะ ปอก็จะแต่งตาด้วยวิธีการแบบง่ายมากๆปอจะใช้ตัว Luxe Velvet Cheek and Lipstick นะคะจาก Merra เนาะอันนี้คือเบอร์ สิบเจ็ด เอามาลงทั่วเปลือกตาเลย และดูว่ามันจะสวยขนาดไหนคือสีนี้สวยมากปอก็จะขีดลงมาอย่างนี้เลย แล้วปอก็จะเกลี่ยออกด้วยนิ้วเนาะ แล้วปอก็จะคัดเบ้าแล้วก็ทาทั่วเปลือกตาด้วยสี contour นะคะเป็นสีแบบ bronzer นิดนึงเนาะน้ำทาทับไปเลยทั่วเปลือกตานะคะ จะได้เป็นการเซตตัวครีมด้วยเนาะแล้วก็จะมาเกลี่ยออกด้วยแปรงฟูๆเนาะปอจะมาท้ายลายตานิดนึงนะคะด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาลเนาะ แล้วก็จะเขียนเป็น wing ขึ้นมาตรงหางๆก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันดีกว่าเนาะ แล้วปอก็จะใช้ shimmer eyeshadow นะคะคือ eyeshadow ที่แบบว่ามันวิงวิงหน่อยอะแบบกากเพชรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอามาทาตรงกลางเปลือกตาค่ะแล้วก็เอามาไฮไลท์หัวตาเนาะ อย่างนี้แล้วก็เกลี่ยออกนะคะ ทำให้แบบเอฟเฟกต์มันดูแบบว่าเหมือนเปียกๆนิดนึงอะ ปอก็จะมา contour หน้าด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมาไฮไลท์ด้วยตัวนี้นะคะขาดไม่ได้กับไฮไลท์นะ แล้วก็มาทาปากกันเลยดีกว่านะคะจะใช้ตัวของ Merra นะคะนี่คือเบอร์สองนะชื่อว่า จี จี เป็นสีนูดอมส้มนิดนึงนะคะ เมคอัพวันนี้ก็จะออกมาประมาณเป็นแบบนี้นะคะ โทนแบบชมพูอมพีชนิดนึงสดใสปะ วิดีโอนี้นะคะได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ Merra นะคะปอก็เลยจะมา swatch ตัว Luxe Velvet Cheek and Lipstick ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะปอชอบ packaging ของเขามากๆเลยนะคะคือแบบมันเป็น magnet อะอย่างเงี้ยคือแบบมันดูดเข้าไปจุ๊บมันเริ่มกันด้วยสีเบอร์หนึ่งนะคะชื่อสี Valeria นะคะเดี๋ยวจะมา swatch ให้ดูที่หลังมือเนาะอันนี้คือสีเบอร์หนึ่งค่ะคือเนื้อของเขา pigmented มากแล้วก็ creamy มากๆเลยนะคะต่อไปคือเบอร์สองค่ะชื่อว่า จี จี นะ จี จี ค่ะดีอะไรแค่ จี จี เฉย จี จี ออกมาเป็นแบบโทนนูดส้มอมชมพูนิดนึงนะคะนี่คือที่ปอถ่ายที่ปากนะสวยมากเลย ต่อไปคือเบอร์ห้านะคะชื่อว่าสีคาลายเนาะตัวนี้เป็นสีโทนนูดแบบอมน้ำตาลนิดนึงอะ เป็นนูดแบบ everyday nude อะ ต่อไปคือเบอร์หกนะคะชื่อว่าสี Chloe นะคะ Chloe นะคะตัวนี้จะเป็นนูดอมชมพูนิดนึงเนาะต่อไปคือเบอร์สิบนะคะชื่อว่าสี Giselle นะ อันนี้คือเบอร์สิบนะคะ จะเป็นแบบชมพูเข้มมากกว่าตัว Chloe นิดนึงเนาะ ต่อไปคือเบอร์สิบสี่นะคะ ชื่อสี Ava นะ ตัวนี้คือ Ava ค่ะ จะเป็นแบบสีม่วงแบบม่วงพลัมพลัมนิดนึงอ่ะ แบบเหมาะกับ fall มากเลยนะสีนี้ ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายที่ปอมีค่ะคือเบอร์สิบเจ็ดชื่อว่าสี Charlotte นะคะ Charlotte คืออันที่ปอมาแต่งตา ตัวสุดท้ายคือสี Charlotte นะคะ ปอรู้สึกว่าสี Charlotte จะเนื้อ pigmented กว่าตัวอื่นนิดนึงอ่ะ บอกว่าเนื้อดีกว่านิดนึง มันเกลี่ยง่ายกว่า มันดู smooth มากกว่าเนาะ แค่นี้ก็หมดกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ปอก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบ makeup look นี้กันนะคะ คือแต่งง่ายแล้วก็เหมาะกับ summer มากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด like thumbs up ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ปอก็ไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย